ฮัลโหล BHAN JAH Channel สวัสดีครับผม ก็ห่างหายกันไปนานครับผมสำหรับการทำวิดีโอคลิปให้เพื่อนๆได้รับชม ช่วงนี้ก็ยุ่งๆอยู่กับลูกชายครับผม ลูกชายเพิ่งเกิดก็จะวุ่นวายหน่อยครับช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา เดี๋ยวนี้ผมมีสาระและก็เคล็ดลับดีๆมาบอกเพื่อนๆครับผม นั่นก็คือวิธีการซ่อมหม้อที่รั่วครับผม นี่ครับเพื่อนๆจะสังเกตว่า หม้อใบนี้เป็นหม้อนึ่งข้าวเหนียวครับผม นี่ครับมันจะมี รอยรั่วอยู่ครับ รอยเล็กๆนี่ครับ พอเราส่องไปที่แสงตรงที่มีแสงครับผม นี่ครับ มันจะมีรอยรั่วตรงนี้ครับผมนี่ครับเป็นรั่วเล็กๆขนาดเท่ากับตามดครับ เดี๋ยวนี้ผมมีวิธี หรือว่าเป็นเคล็ดลับก็ได้ครับผมมาบอกเพื่อนๆโดยที่ไม่ได้ใช้เงินในการซ่อมสักบาทเลยครับผม สำหรับหม้อใบนี้ผมก็ใช้มาค่อนข้างที่จะ ยาวนานมากครับผมหลายปีแล้วครับผม ก็ถ้าเกิดซื้อใหม่นี่ก็เป็นร้อยอะครับ ก็หลายบาทอยู่ครับ วันนี้ก็เลยตัดสินใจที่จะซ่อมเองดีกว่าครับผมเพราะว่ามันเป็นวิธีที่ง่ายๆเลยครับ อีกทั้งรอยรั่วของเราเนี่ยมัน รูไม่ใหญ่ครับผมนี่ครับมันเป็นรูเล็กๆเท่ากับรูตามดแบบนี้ครับ ซึ่งแบบนี้มันจะซ่อมง่ายมากๆเลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราต้องใช้วันนี้ครับผม ก็จะมีนี่ครับ นี่คือด้ามมีดพร้าครับผมหรือเพื่อนๆอาจจะใช้เป็น ด้ามจอบด้ามเสียมหรือว่าเป็น ตัวสากกระเบือก็ได้ครับผมเอาที่มันยาวๆหน่อยครับ นี่ครับอันดับแรก ผมจะมาร์กจุดที่มันรั่วก่อนครับผม นี่ครับผมเพื่อให้เป็นตำแหน่งที่เราจะทำการ ซ่อมในวันนี้ครับ เพื่อไม่ให้เกิดการ หลงลืมจุดที่มันรั่วครับผมเพราะว่ารูมันค่อนข้างที่จะเล็กมากครับผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบจะไม่เห็นเลย พยายามให้ รูที่มันรั่วตรงนี้ครับผมให้มันตรงกับด้ามมีดพร้าครับผม นี่ครับ ให้นำหม้อของเราเนี่ยสวมลงไปแบบนี้ครับ ให้มันตรงกับด้ามมีดพร้าจากนั้นก็ใช้ค้อนครับผมเป็นค้อนยางหรือว่าค้อนแบบนี้ก็ได้ครับ ค่อยๆเคาะครับผม เคาะไปเรื่อยๆเลยครับผมเคาะเพื่ออะไร เคาะเพื่อว่าหม้อของเรามันเป็นอลูมิเนียมใช่ไหมครับ ซึ่งอลูมิเนียมเนี่ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันครับการทำการเคาะนี่มันจะทำให้เนื้ออลูมิเนียมมันแบนปิด รูรั่วครับผม รูตามมดเล็กๆที่เราเห็นเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ ครับ เมื่ออลูมิเนียมมัน มันแบนตัวแล้วจากนั้น มันก็จะปิดรูของเราโดยอัตโนมัติครับผม ทำให้รูของเราเนี่ย ไม่เกิดการรั่วครับผม นี่ครับ รู้สึกว่า ก็เริ่มใช้ได้แล้วครับผม มองด้วยตาเปล่านี่ ไม่เห็นรอยรั่วแล้วครับ นี่ครับ ผมส่องในที่ที่ที่มีแสงครับผม ไม่มีแสงเล็ดลอดออกมาแล้วครับผม ก็แสดงว่าหม้อของเราเนี่ย ไม่รั่วแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะมาร์กจุด ตรงที่รอยรั่วนะครับผม เผื่อเพื่อนๆท่านใดอาจจะสังเกตไม่ทันครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับผม นี่คือตำแหน่งที่มันรั่วครับ ตอนนี้ก็ได้ซ่อมปิดเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ เป็นไงบ้างครับ นี่ครับตำแหน่งนี้ครับผม ง่ายๆครับผม ให้เพื่อนๆทำการใช้ค้อนครับผม เคาะเคาะให้เนื้ออลูมิเนียมนะครับมันแบนเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะไปปิดรูของเราเองครับผม ซึ่งวิธีนี้จะใช้ในกรณีที่ รอยรั่วของเรามันเป็นรอยตามมดเล็กๆครับผม ก็จะสามารถเคาะปิดได้เลย แต่ถ้ามันรูใหญ่เท่าไม้จิ้มฟันครับ ก็ต้องหาลวดอลูมิเนียมครับผม มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เสียบเข้าไปในรู จากนั้นก็เคาะครับผม เคาะให้มันแบนราบไปเลยครับผม นี่ครับ นี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ครับผม มีด้ามมีดพร้าแล้วก็ค้อนครับผม อุปกรณ์แค่นี้ก็สามารถซ่อมหม้อได้แล้วครับผม ผมเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีครับ เมื่อเราทำการซ่อมหม้อเรียบร้อยแล้ว วิธีที่แน่ใจว่าหม้อของเราเนี่ย จะรั่วอีกหรือไม่ก็คือการใส่น้ำลงไปครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำใส่ลงไปเลย ประมาณสัก นิดนึงครับผม ไม่ต้องมาก นี่ครับ ผมจะใส่ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวก็จะทิ้งไว้ประมาณสักสองนาทีครับผม เดี๋ยวมาดูกัน อ่า นี่ครับผม ผมก็ทิ้งไว้ประมาณสองนาทีแล้ว จากการสังเกตด้วยตาเปล่าก็คือ ไม่มีรอยน้ำหยดรั่วซึม จากรูที่เราซ่อมเมื่อกี้ครับผม นี่ครับ ไม่มีน้ำหยดหรือว่าน้ำซึมออกมาเลยครับผม นี่ก็แสดงว่าหม้อของเราเนี่ย ไม่รั่วแล้วครับผม นี่ครับ ก็ประหยัดตังค์ไปได้ เยอะมากๆเลยครับผม ดีกว่าซื้อหม้อใหม่ครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ซ่อมง่ายๆครับผม ผมเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีครับ อุปกรณ์นี้ ค้อนแล้วก็ด้ามมีดด้ามเสียมหรือว่าเป็นสากกระเบือก็ได้ครับผมนี่ครับ อุปกรณ์แค่นี้สามารถซ่อมหม้อของเราได้แน่นอนครับ ครับ ก็ ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยครับผมสำหรับวิธีการซ่อมหม้อ แบบนี้ สุดท้ายแล้วผมก็หวังว่าวิดีโอคลิปนี้หรือว่าคอนเทนต์นี้อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับผมสำหรับวิธีการซ่อมหม้อด้วยตัวเองง่ายๆ งบประมาณที่ใช้ศูนย์บาท ก็ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านจ่าด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้บ้านจ่า Channel ขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม